วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถถังของประเทศไทยและกัมพูชาอย่างละเอียด ประเทศไทยมีรถถังทั้งหมด หกร้อยสามสิบห้า คันในขณะที่กัมพูชามีจำนวน หกร้อยสี่สิบสี่ คันก่อนอื่นเราจะขอแนะนำรายละเอียดของรถถังไทยให้คุณได้รู้จักกันก่อน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Auto Review แหล่งรวมข้อมูลของยานยนต์ทรงพลังทั้งบนพื้นดินและในอากาศ วันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวรถถังหลักของกองทัพบกไทยทั้ง หก รุ่นตั้งแต่เทคโนโลยีจากจีนไปจนถึงรุ่นคลาสสิกจากอเมริกา นี่คือการเดินทางสุดมันที่คุณไม่ควรพลาด เริ่มกันที่ วี ที สี่ จากจีนดีไซน์ทันสมัยรูปทรงเหลี่ยมพร้อมกรอบแบบแยกส่วน ภายในติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง มาพร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และเกราะป้องกันแบบระเบิดจุดเด่นคือป้อมปืนต่ำและระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์ต่อคัน ต่อมาคือ ที แปดสิบสี่ Oplot-T จากยูเครนรูปลักษณ์ดุดันพร้อมลายพรางแบบความร้อน ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า และสามารถลุยน้ำลึกได้ระบบความปลอดภัยครบทั้งเกราะระเบิดและระบบป้องกันเชิงรุก จุดขายคือความแข็งแกร่งแบบยุโรปตะวันออกผสมเทคโนโลยีทันสมัย ราคาประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ จากอเมริกาเรามี เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง เอ สาม รถถังในตำนานที่แม้จะเก่าแต่ยังทนทาน ตัวถังใหญ่เกราะหนาเครื่องยนต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมระบบเลเซอร์และวิสัยทัศน์กลางคืนในรุ่น เอ สาม แม้จะไม่มีเกราะระเบิดแต่เหมาะกับการฝึกและภารกิจเสริม ราคาประมาณ ห้าแสน ถึง แปดแสน ดอลลาร์ รุ่นต่อไปคือ เอ็ม สี่แปด เอ ห้า พี ไอ จากอเมริกาอีกเช่นกันทรงเพรียวกว่า เอ็ม หกสิบ ความสามารถคล้ายการใช้งานง่ายดูแลรักษาไม่ยุ่งยากราคาอยู่ที่ สี่แสน ดอลลาร์ เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion จากสหราชอาณาจักรคือรถถังเบาที่เร็วและคล่องตัว โครงสร้างเกราะอลูมิเนียมน้ำหนักเบาทำความเร็วได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง พร้อมปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ใช้ในภารกิจลาดตระเวนจุดแข็งคือ ความเร็วคือเกราะป้องกัน ราคาประมาณ สามแสน ดอลลาร์ สุดท้ายคือคอมมานโดสติงเกรจากอเมริกาเป็นรถถังเบาที่ทรงพลังปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ระบบควบคุมการยิงดิจิทัลและสมรรถนะดีเยี่ยมในภูมิประเทศที่หลากหลาย ราคาอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ สรุปแล้วกองทัพบกไทยมีรถถังที่ผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีล้ำหน้าของ วี ที สี่ หรือความสมดุลของสติงเกรแต่ละคันล้วนมีเรื่องราวของพลังที่แตกต่างกันไป อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม Thailand Auto Review แล้วคอมเมนต์เลยว่าคุณชอบรุ่นไหนมากที่สุด ยินดีต้อนรับกลับสู่ Global Armor Review ช่องของคุณสำหรับการเจาะลึกรถถังในสนามรบ วันนี้เราจะพาคุณไปดูขุมพลังเกราะของกัมพูชา ซึ่งประกอบด้วยรถถังตำนานจากโซเวียตและจีน ที่ยังคงใช้งานได้ดีจนถึงปัจจุบัน มาดูทั้ง หก รุ่นไอคอนิกที่เป็นกระดูกสันหลังของกองทัพกัมพูชากัน เริ่มจาก T ห้าสิบห้า จากสหภาพโซเวียตโดดเด่นด้วยป้อมปืนทรงกลมโครงสร้างเหล็กแข็งแรงและตัวรถทรงต่ำสุดคลาสสิกขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุด ห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในแคบแต่เน้นฟังก์ชัน เพื่อภารกิจรบระบบความปลอดภัยใช้เกราะเหล็กหนาและระบบป้องกัน เอ็น บี ซี จุดเด่นคือความทนทานและดูแลรักษาง่าย ราคาปัจจุบันราว สองแสน ถึง สี่แสน ดอลลาร์ ต่อด้วย T ห้าสิบสี่ รุ่นก่อนหน้า T ห้าสิบห้า หน้าตาคล้ายกันแต่ขาดระบบปรับปรุงบางอย่าง เช่นระบบดับเพลิงอัตโนมัติสมรรถนะใกล้เคียงการใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ภายในเรียบง่ายกว่าแต่ยังทนทานจุดขายคือมันคือพื้นฐานของรถถังยุคใหม่ ราคาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน ดอลลาร์ รุ่นที่ สาม คือ Type ห้าสิบเก้า จากจีนรถถังลอกแบบ T ห้าสิบสี่ โดยตรงโครงสร้างดูเหลี่ยมมากขึ้นใช้ปืนใหญ่ หนึ่งร้อย มิลลิเมตร เช่นกันแต่เกราะอ่อนกว่าเล็กน้อยสมรรถนะและระบบควบคุมใกล้เคียงต้นแบบ ภายในและระบบป้องกันยังคงพื้นฐาน จุดเด่นคือผลิตจำนวนมากและต้นทุนต่ำ ราคาสูงสุดประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ต่อมาเป็น พี ที เจ็ดสิบหก รถถังเบาแบบสะเทินน้ำสะเทินบกจากโซเวียต ดีไซน์ทรงต่ำตัวรถเหมือนเรือใช้ระบบขับเคลื่อนในน้ำด้วยเจ็ตคู่ สามารถลุยข้ามแม่น้ำได้เครื่องยนต์ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าบนบกช้ากว่าแต่ในน้ำโดดเด่นภายในแคบรองรับลูกเรือสามนายจุดขายคือสามารถบุกข้ามแม่น้ำได้ ราคาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน ดอลลาร์ Type หกสิบสาม คือเวอร์ชันจีนของ พี ที เจ็ดสิบหก ขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยใช้งานง่ายขึ้นและเชื่อถือได้มากขึ้น สมรรถนะใกล้เคียงกันแม้ไม่มีเกราะล้ำสมัยแต่เหมาะกับภารกิจทางน้ำราคาประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ สุดท้ายคือ Type หกสิบสอง รถถังเบาสำหรับสนับสนุนทหารราบ ตัวรถเพรียวใช้ปืนใหญ่ แปดสิบห้า มิลลิเมตร เคลื่อนที่เร็วและคล่องตัวกว่ารถถังหลัก ภายในเรียบง่ายแต่มีพื้นที่มากกว่า จุดแข็งคือความเร็วและคล่องตัว ราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ สรุปแล้วกองทัพกัมพูชาแม้จะใช้รถถังรุ่นเก่า แต่ทุกคันล้วนผ่านสนามรบจริงคุ้มค่า และยังพร้อมรบกดติดตาม Global Armor Review แล้วคอมเมนต์เลยว่าคุณจะเลือกความเร็วของ Type หกสิบสอง หรือพลังของ T ห้าสิบห้า